สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ leader อยู่ตรงกลางดีกว่านะครับ
ครับ
leader ครับ
ครับ
เอาเลย
หรือตีอยู่ฝั่ง
ขยับไปนิดนึงได้ไหม
ขยับไป
โอเค
อ่าจะมา
โอ้ตื่นเต้น
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคเรา
โอเค
ต้องเอ่อต้องพูดเปิดตัวด้วยไหมครับ
เดี๋ยวรอ
โอเค
มา
three two one
สวัสดีครับพวกเรา DEXX
แนะนำตัวทีละคนเลย
ทีละคนเลยครับ
เรียงจากขวาไปซ้ายเลยครับ
สวัสดีครับอู๋ได้ครับ
เฮ้
สวัสดีครับป๋อ DEXX ครับ
สวัสดีครับ JamesSu DEXX ครับ
สวัสดีครับ TutorDEXX ครับ
สวัสดีครับ YIM_DEXX ครับ
สวัสดีครับ TEETEE_DEXX ครับ
อ่า
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเป็นไงบ้างแฟนๆมากันเนืองแน่นเลย
ครับผมก็อยากจะบอกว่าพวกเรารู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราแบบก็จะพูดไงดีอะเป็นวันที่ตื่นเต้นมากเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราซ้อมกันหนักมากๆเลยครับผมแบบหลาย ๆ คนก็ทั้งทำงานเช้าอ่ะก็มาซ้อมอีกตอนเย็นหรือบางคนก็ซ้อมตอนเช้าไปทำงานตอนเย็นคือ
ใช่ ครับ
เราพยายามจัดสรรเวลาเพื่อที่จะให้มันได้คุณภาพมากสุดครับ เพราะว่าด้วยความที่พูดตรงๆเลยว่าเราทุกคนก็แบบทั้งอ่าก็อย่างอ่าก็อย่างเช่นแบบว่าอูกับกระป๋อใช่ไหมครับอย่างเงี้ยก็แบบว่า
มีประสบการณ์
อูกับป๋อก็คือผ่านประสบการณ์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาเป็นนักแสดงต่อส่วนเราก็จากนักแสดงมาเป็นบอยแบนด์
บอยกรุ๊ป
ใช่ครับผม
บอยแบนด์
แต่เราก็รู้สึกว่าทั้งสองคนแบบหรือว่าเราเนี่ยก็มีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรประมาณนี้ครับผมแต่สิ่งที่สำคัญมากสุดคือการซ้อม
ครับ
ใช่ครับผม
เราใช้เวลา train กันนานไหมคะ
อุ้ยนานอยู่นะ
สอง
ถือว่าตั้งแต่วันแรกที่เราสองแคมป์ถือว่านะใช้เวลานานพอสมควร
ใช่ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่แบบรู้ว่าเราจะได้ออกซิงเกิลกับพี่ๆเราก็แบบนานเหมือนกันใช่ครับ
ครับผม
สองสามเดือนสองสามเดือนใช่ครับผม
อ่า
การรวมตัวก็คือคัดเลือกกันเองเลย
อ่า
ว่าแบบเฮ้ยว่าคนนี้คือจะมาอยู่แก๊งเรานะ จะมาอยู่วงเรานะ
คือคือเอาจริง ๆแล้วมันอยู่ที่อ่าคือจะพูดยังไงดีครับ ความชอบของเด็กแต่ละคนซะมากกว่าครับเพราะเพราะว่าแบบอย่างเช่นแบบ ก็อย่างเช่นพี่ออปชั่นเนี่ยมันก็จะอ่าก็จะมีการถามก่อนว่าแบบสนใจไหมใครชอบตรงนี้แบบจริงๆไหมมันหนักนะมันเหนื่อยนะ อะไรประประมาณนี้
ครับผม
ซึ่งผมก็อยากจะพูดคือจริงๆ พี่ออฟเขาเป็นคนแบบว่า <coughs> ตามใจเด็กนิดนึง เด็กคนไหนแบบว่าอยากทำอะไรเขาก็จะวางแต่ละโปรเจกต์ไว้เลยอย่างของเราตอนแรก <coughs> เฮ้ยเฮ้ย คือเมื่อกี้ผมใช้แรงไปเยอะครับ คือจริงๆของเราตอนที่เต้นเพลง Ribbon cover ตอนนั้น สาม คน
สามปีแล้วฮะ
สามสมัยยังหน้าเก่าอยู่เลย
ใช่ แต่ตอนนั้นเนี่ย
เจมส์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 
ใช่ใช่ซึ่งตอนนั้นพี่ออฟก็ได้ถามแล้วว่าจะทำบอยแบนด์กันไหมตอนนั้นพวกเราก็บอกว่าน่าจะยังไม่พร้อมครับพี่ออฟผมก็ยังไม่พร้อมก็เลยอยากเล่นซีรีส์ก่อน
ใช่
แต่พอตอนนี้แบบว่าเล่นซีรีส์แล้วทำโปรเจกต์อื่นไปแล้ว แล้วก็อยากทำเริ่มทำอยากทำบอยแบนด์แล้ว ก็พี่ออฟก็เสนอแล้วก็ถามพอดีแล้วก็เลยตอบตกลง
ใช่ครับผมแต่ผมต้องขอพูดก่อนว่าแบบกว่าที่จะมีวันนี้ได้เอาจริง ๆ มันไม่ง่ายเลยนะเพราะว่าคือจะพูดไงดีมันคือเราแบบว่าเราก็ชื่นชอบในการแบบร้องในการเต้นอะไรประมาณนี้ แต่ด้วยความที่เราอ่ะเคยเป็นนักแสดงมาก่อน
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราอยากมาแบบเออแบบอยากเป็นบอยแบนด์หรืออยากอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง
ใช่
ให้เท่ากับ tier ที่เขาแบบกำลังทำทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้อะไรครับผมซึ่งก็ถามว่ากดดันมากไหมก็ค่อนข้างมาก
มากมากซึ่ง
ใช่ ครับผม
อย่างเช่นตอนที่เราเป็นนักแสดงใช่ไหมเราก็จะแบบ react ตาม feel หรือว่าแบบใช้เรียกว่า feel feeling มากกว่าเป็นส่วนใหญ่นะแต่พอเป็นแบบว่าบอยแบนด์มันก็จะมีสิ่งที่ผมแบบทำไม่ได้ในในช่วงแรกๆแบบว่าต้องแบบทำยังไงให้ตัวเองดูหล่อดูแบบดูอะไรซึ่งผมเป็นคนแบบว่า
นิ่งๆคุณก็หล่อ
ก็ผมอยู่ไม่นิ่งไงตอนเนี้ยคือเลยผมอยู่ไม่นิ่ง ใช่แล้วผมก็เลยแบบเครียดหนักมากแบบผมก็พยายามดูอู่ครับอู่เขาจะเกี่ยวกับเรื่องแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
inner ต่างๆอะไรเงี้ย
อุ้ยไม่ไม่สีดำ
อ้าว
ไม่ใช่แบบว่าแบบตอนแรกจะมอง
อ๋อ
จะบอกว่าที่อูทำได้เนี่ยก็เพราะว่าพี่เจมเป็นคนสอนอูอีกทีนึง
เฮ้ย
ไหนไหนเบี้ยวๆหน่อยสิทำยังไง
เวลาเต้นเหนื่อยก็หน้าออกเหมือนกันไม่ไหว
อุ้ยแต่เอาเอาจริงๆแบบพี่ๆทุกคนคือเหมือนทุกคนเขาแบบ inner ดีประสบการณ์ดีอะไรเงี้ยตีก็แบบดูพี่ๆเป็นตัวอย่าง
แล้วตีดื้อหรือเปล่าครับ
ไม่ดื้อครับ
แล้วความดื้อตัวอย่างจากใครมาดูจากใครมา
อืม
ข้างๆหรือเปล่า
ครับผม
อ่ะแต่ละคนคือแบบว่าวัดความพร้อมของเรายังไงในการที่แบบมารวมตัวกันเพราะว่าตอนแรกเราบอกว่าเรายังไม่พร้อมเนอะ
ครับ
อ่ะเริ่มจากตีก่อนเลย
เราเราเรามีเรียนแบบเออเรียกว่าเรียนแบบพวกพื้นฐานการร้องพื้นฐานการเต้นใหม่หมดเลยครับผมก็เราก็เราก็จะรู้ว่าแบบเราต้องแบบฝึกตรงไหนเพิ่มมากขึ้น ฝึก inner ตรงไหน แล้วก็ฝึกแบบการเต้นยังไงมากขึ้นเนี่ยครับผมใช่ซึ่งครูซึ่งการซ้อมแต่ละครั้งก็จะมีคอมเมนต์จากคุณครูครับผมก็เราก็จะได้รู้แบบว่าแต่ละคนขาด inner อะไรบ้างขาดแบบพื้นฐานตรงไหนบ้างครับผม
ครับผม
งั้นถ้านับไปถึงวันแรกที่เริ่มรวมตัวจนถึงวันเนี้ยที่เดบิวต์อะเราคิดว่าเรากี่เปอร์เซ็นต์ละ
โอ้ย
เอาจริงๆพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยแต่แต่ในความรู้สึกคืออยากที่จะเก่งมากกว่านี้
ใช่อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
คือเรารู้สึกว่านี่แค่ซิงเกิลแรกที่แบบมันให้กับมันให้อะไรเรามาแบบหลาย ๆ อย่างมากๆ
ใช่ครับผม
เนี่ยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะเกี่ยวกับ skill หรือว่าอะไรก็ตามแต่ ก็ถ้าตอนนี้เราน่าจะประมาณแบบสามสิบ
โอ้ย
พี่เจมส์ต้องร้อยแล้วค่ะ
พี่เจมส์ร้อยแล้วเหรอ
ร้อย
ไม่ก็คือตอนนี้เราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆ
ถึงแม้ถึงแม้จะร้อยเราก็ต้องเกินร้อยไปอีก
ใช่เพราะเดี๋ยว
อู๋เป็นคนที่หมายถึงว่าเห็นพี่เจเพราะว่าอู๋เต้นไหมเคยเราเคยเล่นเต้น cover Maestro กันใช่แล้วอู๋อันนั้นคือครั้งแรกที่อู๋ได้เจอพี่เจมส์พี่เตอร์พี่ยิมด้วย
เกือบน้อยใจแล้วเนี่ย ไม่พูดชื่อคนอื่น
อ้าว
น้อยใจหมดแล้ว
แล้วผมมาพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็น
นี่เลยเออใช่คือ
ตีลองท่องสิลูกเราเป็นบอยแบนด์ลองท่องสิลูก
ครับ
ลองบอกสิว่าเราเป็นบอยแบนด์
ใช่ครับเป็นบอยแบนด์ ไม่แต่ต้องแต่ต้องบอกก่อนแต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าอย่างเช่นแบบท่อน อย่างอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นท่อนของตีเนี่ยแบบเพราะเธอนั้นเริ่มก่อนเนี่ยคือตอนตอนนั้นคือตอนแรก ๆที่ได้เนื้อเพลงแล้วเรามาร้องเนี่ยเสียงเรายังหลงอยู่เลยอ่าแต่ว่าพอได้ฝึกนานๆเข้ามันก็แบบว่า
มันก็ดีขึ้น
ดีขึ้นนะใช่ครับกับอยู่ไงนะครับเมื่อกี้
มาต่อเลยฮะพี่โออูครับ
ไม่อยากจะบอกว่าหมายถึงว่าแบบเห็นเห็นถึงแบบการพัฒนาของทุกคนมาก ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกผมว่าแบบมันมีช่วงนึงก็ไม่ได้เต้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าได้กลับมาปรับพื้นฐานพร้อมกันกับทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออแบบเฮ้ยมันเริ่มกลับมาตอนแรกขาแข็งๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วใช่
แต่ก็เปิดตัวได้ซิงเกิลแรกที่มันหนักทั้ง part เต้นแล้วก็ part ร้องด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงกันบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือต้องพูดเลยว่า <laughs> กว่าจะกว่าจะมาเป็นแข็งๆได้อะพวกผมคือนวดกันแล้วนวดกันอีกใช่ครับผมใช่ครับ
มันมันเต้นมันใช้พลังเยอะไหมมันใช้กล้ามเนื้อเยอะ
ใช่
อุ้ยถ้าถ้านับตั้งแต่วันแรกคือเหมือนวันแรกวันแรก ๆ คือแรงพวกเราแบบไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เราต้องแบบไป firm ร่างกายมากขึ้นต้องไปวิ่งต้องไปทำอะไรมากขึ้นซึ่งแบบเรียกได้ว่าตื่นมาแต่ละวันคืออยากนวดมากเลยฮะ
ใช่
ทั้งนวดโปรอัดโปรตีนอัด carb อัดทุกอย่างที่จะอัดได้ครับผม
อาหารเสริมก็อัดเยอะครับเข้าได้เลยนะครับ
ลูกค้าเข้าได้นะฮะ
โอ้ยแต่
เพราะว่าจริงๆพอด้วยเรามีทักษะการเต้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับก็โหยเอาเอาจริงคืออย่างเหมือนพอเหมือนอูเลยครับที่ เหมือนเราห่างหายจากสิ่งนี้มานาน เป็นปีแบบ น่าจะตั้งแต่ต้นปีที่แล้วถึงแบบกลางปีนี้เลย
เออใช่แต่จะมาเป็นช่วงๆ
มาเป็นช่วงๆแล้วแต่โปรเจกต์
ใช่แบบมีแบบรักครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้ train กันแบบจริงจังแบบมานานมากๆแล้วแล้วก็กลับมา train ก็ตอนแรกก็ เหมือนเริ่มใหม่นิดนึงเหมือนกัน
อืมอืม
แต่การเต้นเป็นบอยแบนด์มันต้องแบบโอ้โหมันไม่ใช่เต้นคนเดียวไง
อุ๊ย
มันยากจริงนะ
ต้องปรับลายกันเยอะ
ก็ปรับ
มาก
ปรับลายเข้ากับกับทุกคนใช่เข้ากัน
สายยากยากไหมกว่าจะแบบว่าให้ทุกคนมันอยู่ในลายเดียวกัน มันแบบว่าดีกันไปด้วยกันไม่ดูใครแบบมากไปน้อยไปอะไรอย่างเงี้ย
โหยากครับเพราะคือจะพูดยังยังไงดีครับ คือแต่ละคนจะมี groove ไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับผมซึ่งแบบว่าโอเคอย่างยกตัวอย่างเช่นอูจะเป็นคนที่มี groove ชัดมากแบบ groove คือเป็นคนคือผมรู้สึกว่า groove มันไม่
อ้าว
ไม่เห็นเห็นตีทำแบบนี้แล้วห่างห่างห่าง
ขอโทษครับลืมตัว
น่ารักครับไม่ใช่ก็นั่นแหละก็แบบว่า คือมันก็มีการเกี่ยวกับแบบว่าโอเคแบบใครที่แบบเยอะเกินไปก็ไม่ดีใครที่น้อยเกินไปก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็มีการปรับลายกันค่อนข้างบ่อยอยู่ครับใช่
เรามาเจอกันตรงกลางนะ
อืม
แบบ
ใช่ ฮะอ๋อตรงกลางสีม่วง
ไม่คือสีแดงกับสีน้ำเงินไงแล้วเราก็หาตรงกลาง
แล้วทำไมต้องสีแดงกับสีน้ำเงิน
ไม่รู้อ่ะปกติที่เห็นเวลาแบบเวลาคนเขาขับรถอะไรอย่างเงี้ยเขาว่า
อันนี้มุกปะเนี่ย
อันนี้อันนี้มุกปะ
ผมเห็นบ่อยนะแบบว่ารถแบบอ่ะอย่างอย่างดูออปติมัสไพรม์
อ่าตอนที่มาพาม
สีแดงน้ำเงิน
ทานฟาร์เมอร์มาเลย
ตรงกลางก็คือ
เออไอ้ตรงกลางคือ
ตรงกลางคือสีมาชนกันเป็นสีม่วง
แล้วรถของเด็ก
นี่อันนี้สาระอะไร
เธอเธอ
สาระ
คุยด้วย
อันเนี้ย
แต่ว่า
พี่กำลังตั้งใจฟังมากว่ามันแบบ
หรือว่าเราจะไปคุยกันที่บ้าน
ใช่
แต่ เอ็ม วี ที่ปล่อยไปนี่คือติดเทรนด์อันดับหนึ่งติดเทรนด์ต่างประเทศ
เออ
แล้วตอนนี้เป็นเป็นเพลงที่แนะนำใน YouTube ด้วยนะ
อุ้ย
แนะนำว่าอะไร
ควรกดฟัง
ใช่
พี่เลยอยากขอบคุณแฟนๆไหมคะ
ครับโหคือ
หมอหมอพูดมา
ครับก็โอ้ยคือที่จริงเราก็เห็น feedback แล้วตั้งแต่วันที่ปล่อย เอ็ม วี เลยทั้งใน X ทั้งแบบใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณแฟนๆมากๆเลยครับที่ชื่นชอบผลงานเราแล้วก็จะทำเราก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดในทุกๆซิงเกิลเลยครับ
ชื่นใจเนาะมาขนาดนี้ได้อย่างนี้เลย
ใช่
เอาจริงๆถามว่ามันหายเหนื่อยยังก็ยังครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีงาน
เราต้อง
ใหญ่ที่จะ
ไปกันต่อ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ฝาก DEXX ทุกคนนะครับ
ครับผม
ไปเชียร์กันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่นะทุกคน
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
นี้
อาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้แล้ว
วันวันอะไรอ่ะ
ว้าว
ใช่วันนี้วันพฤหัส
อุ้ยแต่ตีบอกก่อนนะวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะมีมีเพลง
หนักมาก
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะรอดูกันดีกว่าครับ
ไหนไหน
รอดูกัน
บอกว่าวงนี้
อ่าแต่ว่าสำหรับงานวันนี้คนเยอะมากน่ารัก
แต่หลายคนบอกว่าวงนี้จะมีคิวเหรอคะ คิวแต่ละคนก็ฮอตขนาดนี้
โอ้
พวกผมชอบทำงานมากเลยครับ
ใช่
ครับผมแบบวันหนึ่งสองสามงานได้เลยครับ
แต่พี่พี่คิว
ได้เลย
พี่แจมมีคิวใช่ไหมคะ
มีครับผมมีครับได้ครับผม ผมไปจีนตอนเช้ากับตอนเย็นมาทำงานได้
โอ้ยอันนี้จริงนะฮะโหบินบินมาถึงคือมาถึงมามาห้องซ้อมเลยกระเป๋าเดินทางเลย
แล้วก็จะบอกว่าพวกเราก็ทำงานได้คือปกติเวลาที่ที่ตีที่ตีสัมเนี่ยตีจะบอกว่าตีสามารถแบบตื่นได้เลยตั้งแต่ตั้งแต่ตีห้าอะไรเงี้ยคือพวกเราก็พวกเราวงพวกเราวงเด็กก็สามารถตื่นได้ตั้งแต่ตีห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่พวกเราวงเด็กคือไม่ไม่นอนไม่นอน
อ่าไม่นอนเลยอ่ะ
นอนบ้าง
นอนเถอะ
นอนเถอะ
เราเป็นบอยแบนด์เนอะภาพ
บอยแบนด์
ใช่ครับพี่บนมัน
ใช่ครับ
ไม่พี่อยากรู้ว่านิยามของ DEXX เนี่ยเอาจริงๆอะนิยามของเรา
D E X X
อ่าครับผม D E X X ก็ย่อมาจาก Diverse Element of X X ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็มัน
พูดต่อเลยลูก
ครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าคือ X X อะครับคือสมการของมันก็คือเราสามารถที่จะเป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยครับก็อย่างเช่นอ่ะอยากเป็นนักร้องใน part นี้หรือว่าอยากเป็นนักแรปหรือว่าเป็นแบบนักแสดง
ครับ
หรือว่านักรักอะไรอย่างเงี้ย
ใครนักรัก
ใคร
เจมส์
เจมส์รักใคร
ไม่คำมันพ้องกันพอดี
กัน
จริงมัน
มีใช่ไหมมีใช่ไหมไม่แต่แบบว่าแฟนๆมองภาพไง อยากให้มองว่าเออ วง DEXX เนี่ยภาพที่แฟนๆจะเห็นคือเป็นแบบไหน
ใช่ครับผมมันก็แล้วแต่ทุกคนจะเป็นเลยใช่ครับผม
ใช่ครับ
X X มันก็แบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับสไตล์ของพวกเราทั้งหกคน
อ่าเช่นแบบว่า
สไตล์แต่พี่อยากรู้ว่าหกคนเนี่ยมีสไตล์อะไรที่เสิร์ฟแฟนๆที่แฟนๆรู้ว่าอุ้ยลักษณะแบบเนี้ย
อ่ะ
คือโอ้ตีตีนะ เออ
ตีตีตี DEXX เป็นแบบไหนคะตีตี DEXX นะ
เออ
มามี
อยากทำท่า
คือเอาเอาจริงๆอ่ะที่ช่วงนี้ติด
พี่อุตส่าห์เปิดให้ตีเลยนะ
ที่ตีที่ตีติดแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นคำเนียมของเวลาเราทำตัวน่ารักกับใครสักคนหนึงแบบเวลาสมมติเจอพี่พี่สื่อมวลชน หรือว่าเจอพี่แฟนคลับก็มามีหรือว่าเจอพี่พี่ด้วยด้วยกันเองตีก็เล่นครับว่ามามี
ใช่
เวลาเราพูดถึงมามีก็คือเหมือนความรักที่แม่มาให้กับเราอะไรแบบนี้
ทำเสียงแบบในไลฟ์
ใช่กัน
ไม่ใช่
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าก็รักทุกโพเหมือนกันนะครับ
พี่ได้คำตอบยัง
อันนี้ก็คือโชว์ความน่ารักถูกไหม
ใช่ช่วงนี้น่ารักแล้วก็
เดี๋ยวแปลเดี๋ยวหนูแปลให้หนูแปลให้
แล้วก็เออเราก็จะมีอย่างเช่นคำว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่พี่เจมส์บอกเนี่ยเราก็จะมีความชอบในแนวแนวเพลงที่แตกต่างกันไป แล้วก็สไตล์การแต่งตัวด้วยใช่ไหมอย่างเช่นพี่ยิมเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวเท่หน่อย
ใช่ซึ่งในใน เอ็ม วี เนี่ยเราได้เล่าไปแล้วครับว่าทุกคนจะมาในแนวในแนวหลาย ๆ สไตล์ซึ่ง เอ็ม วี เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าถืออะไหล่คนละชิ้นที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มาประกอบเป็นเอ่อบุคติ
รถรถรถของ
มา
DEXX
มาประกอบเป็นรถของ DEXX นะครับ ก็เลยเป็นอะไรเลยเลยเลยเป็นวง DEXX ขึ้นมานะครับ
ใช่ครับผม
เอาใหม่พี่ถามคำถามว่า
อ่ะเริ่มใหม่ครับผม
อ๋อ
อ่ะ
ตีตี DEXX เป็นแบบไหน
เช่นตีก็น่ารักบ้างเท่บ้างอะไรแบบนี้
พี่สามารถแบ่งเป็นสอง part ได้แล้วพี่
อ่า
อ่ะ
ยิมยิมยิม
ขอโทษครับขอโทษ
ยิมก็จะมีโซนที่เท่เซ็กซี่อ้วน
อ่ะ
เออจ้ำม่ำก็ได้อะเท่เซ็กซี่จ้ำม่ำ
ดึงนับ
เอ่อเป็นเป็นเป็นแบบ
ปุกปุย
เป็นเป็นเป็นกับตีอีกนิดนึงอะครับอยู่อยู่ด้วยกัน
คืออะไรอ่ะน่ารัก
คือน่ารัก
น่ารักน่ารัก
คือ character จะคล้ายๆกันเมื่อเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้บาง
โตมาตีจะเป็น
โตมาตีจะบึกบึนไหม
โตมาเราก็ต้องบึกบืนตามอายุนะ
ใช่
ผมใช่ไหมฮะสงบ นิ่ง cool หมาป่า เดียวดาย
พันธุ์อะไรอ่ะ
ครับ ฮะ
หมาป่า
ไซบีเรียนฮะ
โอ้ย
หมาป่าเดียวดาย
หมาป่าเดียวดายที่ ฮะ หมาป่าเดียวดายบนเยือกเขาน้ำแข็งครับผม
พี่เจมส์
พี่เจมส์เหรอคะ
เฮ้ยนี่สายใหม่วะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นไฮไลท์ผมก็นั่นแหละครับพูดถึง character ใช่ไหมครับ
character
character ของพี่เจมส์ DEXX เนี่ยเป็นยังไงครับ
อ๋อจริงๆก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่า
ผู้ใหญ่หน่อย
อะ
เหรอ
คือจะจะบอกว่าเราแก่เหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็น lead lead
แก่สุดแล้วไงก็คือ leader คอยคุมน้อง
ก็ character ก็น่าจะจะเป็นแบบว่าแบบคือ feel แบบแรงๆหน่อยอ่าแบบมันๆหน่อย
เร็วแรง
มัน
เร็วแรงเหมือนกับปกติ
เออ
ปกติปกติใช่ครับก็จะรู้สึกว่าจะชอบแบบมีอ่าเป็นคนที่มีความ hype ใช่แบบแบบ go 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 มามามา let's get it let's get it
เป็น energy เหรอ
energy ของวงคือ
ได้ไหม
จริง ๆ ก็ทุกคนเป็น energy วงได้หมดครับแบบบางบางทีก็มีคนอ่อม เราก็ boost ขึ้นเราอ่อมก็ ฮะ ไม่มีใครอ่อม
ไม่น่าจะมีใครอ่อมกูอ่อมเลย
ปอง่วงปอหิว
อ่า โอ้ยเราไม่ต้องแซวเขา
เอามาต่อมา
อ่ะพี่ปอแล้วค่ะ
character หรอ น่าจะเป็นแบบคนนิ่งๆในวงคนหนึ่ง
จริง
พีเตอร์ก็นิ่งเหมือนกัน
เฮ้ยก็ก็จริง
แล้วก็ สงบหน่อย เออ สงบหน่อย แล้วก็จะซึนหน่อย อาจจะง่วงหน่อยบ้างในบางครั้ง
ไม่หน่อยฮะ น่าจะเยอะ
เป็นคนแบบเย็น
อ่าเป็นคนเย็น
เย็น
ฟู
แต่ว่าผมก็จะมีเพื่อนที่อยู่ตรงขั้วตรงข้ามผมอีกคนหนึ่ง
อ่า
เป็นยังไงอูเด็ก
ก็
ตลก
เออ
ๆเฮ้ยพูด
ไม่ใช่เนาะไม่ใช่
เดียว
อันนี้ก็นับเป็นหนึ่งอย่างก็ได้ครับ ตลกครับ แล้วก็อาจจะเบียวด้วยอูดูแบบว่าการ์ตูนเยอะอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่เบียวแล้วคุณหล่อนะ
จริงปะ
เออจริงจริงจริง
ความเบียวของคุณ
ฮะ
เฮ้ย เอาจริงด้วย
ก็แบบบางทีก็ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปเรื่องความเบียวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ หวังว่าจะเป็นความเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
คือสรุปตลกอย่างเดียวเลย
จริงๆก็ไปแนวนั้นอ่ะ
เซ็กซี่ด้วย
เซ็กซี่ด้วยเท่ด้วย
มีเท่ด้วยครับ
อุ้ยแต่เวลาพี่อู๋เขาเต้นเขาเท่จริงๆนะฮะตีแบบรับประกันได้เลย
ตีก็เท่ครับ
ตีก็เท่เหมือนกันนะ
เท่แบบนี้เลยนี่
เออ
อ่ะโอเคอ่ะให้ฝากเพลงเถอะ อ่ะฝากฝากวงของเราหน่อยกับการเดบิวต์ครั้งแรก
อ่า
ผมนะ
โอเค
โอเค
คุณบ้าง
ครับผมก็ฝากเพลง CLANG CLANG ด้วยนะครับ ก็เป็นซิงเกิลแรกของ DEXX นะครับ ก็สามารถรับชม เอ็ม วี ได้ที่ DMD Music นะครับผม
ครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็สามารถรับชมได้ทุก streaming platform แล้วนะครับผมก็ แรงไม่เท่า CLANG CLANG หรอกเอาจริง
อ่า
เจมสู้หน่อย
จริง
เราอะเร็วแรงอ่ะ
เราจะพูดกันสิ
เอาต่อ
ต่อครับผมก็สามารถรับชมได้แล้วครับสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมใครอยากที่แบบมีเสียงรอสายหรือใครที่อยากโหลดมาฟังนะครับผมก็สามารถที่จะไปฟังกันได้แล้วแล้วที่สำคัญเลย เอ็ม วี ปล่อยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปปั่นวิวกันเยอะๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำ challenge กับพวกเราได้ด้วยนะครับผม
พวกเราเป็นสายส่องอยู่แล้ว
ใช่
ถูกต้องส่องไม่ว่าจะอยู่ใน X
ใน TikTok
ใช่
หรือว่าใน
ไอ จี
ไอ จี
ใช่
แล้วในไหนอีกฮะ
YouTube
YouTube
ใช่ครับผมก็สามารถพิมพ์แบบเออแบบติชมแนะนำหรือว่าเล่น challenge ได้เลย พวกเราชอบส่องมากๆนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
อันหนึ่งก็คือชื่อด้อมที่ประกาศไป
อ๋อ
ทำไมเป็น ดี เอ็กซ์
ดี เอ็กซ์
อ่า
อ่าโอเคครับผมก็ ดี เอ็กซ์ นะครับผมซึ่งคำว่า X อะครับมันก็เป็น the element หนึ่งที่มันอยู่ในองค์ประกอบของ DEXX เหมือนกัน แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะขาดองค์ประกอบนี้ได้เลย ก็เลยเป็น ดี เอ็กซ์ ครับ คือเน้นคำว่า X เลยเพราะว่า อุ้ยนี่ X ป่ะ ไม่ใช่
ใช่
เออนั่นแหละครับผมก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับผมว่าพวกเรารู้สึกขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ support ตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าเริ่มโปรเจกต์จนถึงวันนี้นะครับผม Love you นะครับ ดี เอ็กซ์
Love you นะครับ
พูด ดี เอ็กซ์ รัว
อ่ะ ดี เอ็กซ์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 
ๆ D X
เฮ้ยจริงนะเนี่ย
ใช่กลายเป็น DEXX เฉยเลย
ตีมามี
อืมเนี่ยอันนี้ขายเท่แล้วเราอยู่กับ DEXX
อันนี้อยู่กับปู่ปะเนี่ย
ใช่
อยู่กับปู่เยอะปะเนี่ย
ไม่ผมไม่ทำ
ทำใช่
ใช่เหรอ ผมไม่ได้ท
ผมก็ทำ
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ insert
มามีบ๊ายบายนะ
ฝากเป็นกำลังใจด้วย
บ๊ายบาย